เป็นไง TWS โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตู้ตัวนี้กัน โดยที่คลิปก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวเสียงแล้วก็รายละเอียดสเปคมันไปแล้วครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการงัดแงะกันดู <laughs> เรามางัดกันดูว่าไอ้ตู้นี้ตู้หนึ่งราคาไม่ถึง 50 บาท ข้างในมันมีอะไรกันบ้าง มันจะตรงปกไหม สเปคมันจะเป็นยังไง เราก็มาดูกันในคลิปนี้ครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้งัดแงะก็ไม่มีอะไรครับ ไขควงหัวดาวหัวหกเหลี่ยม เริ่มต้นเลยครับ ปิดก่อน
Goodbye.
Goodbye มันจะบอกว่า Goodbye มันออกแบบได้สวยนะครับ ตู้นี้ขนาดมันพอๆกับพวก JBL คลิป JBL ที่เป็นตัวเล็กๆตัว 3 วัตต์พวกนั้นเลยนะ นี่ครับ ดูดิ แกะออกมาครับตัวนี้มีสกรูมันผมบอกให้สกรูพวกเนี้ย มีพวกรับมาขายอยู่นะครับ สกรูพวกเนี้ยตัวละ1 บาทเลยนะ เนี่ย มันเป็นสกรูหัวดาวครับ นี่หัวไม่ใช่ดาวหรอกมันเป็นหัวหกเหลี่ยมอะสกรูนี้แพงนะครับ ขายตัวละบาทเลย แล้วดูดิมันให้คุณมาต้องกี่ตัวแล้วเนี่ย10 ตัวแล้วมั้งเนี่ย สกรูก็10 ตัวแล้วสกรูอย่างเดียวก็10 บาทแล้วอะ แล้วมันจะได้กำไรเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามันขายแก้บนก็ไม่รู้ครับพวกนี้ ใครจะไปรู้ครับทำไมขายราคาได้ถูกขนาดนี้ และเสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เสียงใช้ได้เลย ทีเนี้ยตู้แนวเนี้ยถ้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี้ยแล้วก็ใหญ่อย่างเงี้ย เราสามารถโมมันได้อีกนะครับ modify มันได้ไม่ว่าจะเป็น modify แบตเตอรี่ หรือว่าจะโมคาปาเผื่อว่าให้เบสมันตึบๆ เดี๋ยวเราต้องแกะดูก่อนแล้วกัน ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผม ขอแกะมันก่อน หลายคนก็ซื้อกันแล้วครับ แต่ว่าผมซื้อก่อนก็เลยได้สีส้ม <laughs> พวกที่ซื้อทีหลังตอนนี้เหลือแต่สีดำนะครับ และร้านมันขายไปเป็นพันตัวนะ ของดีจัด อันนี้ต้องสั่งใน Lazada นะครับ ตัวนี้ Lazada พิมพ์เข้าไปลำโพงอะไรก็ไม่รู้ ยี่ห้ออะไรบูติอ่ะคล้ายๆหยกบูติอะไรเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีสีดำสีเขียวสีส้มสีแดง ผมว่าสีส้มเนี่ยแหละเด็ดสุดแล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนอนาคตใหม่เลย <laughs> สีส้ม แม่งสีธนาธรชัดๆเลย บางคนบอกไม่ใช่สีธนาธรหรอก สีรถขยะ <laughs> รถขยะเทศบาลสีส้ม โอ้แล้วแต่จะคิดครับ แต่ว่ามันสีส้มผมมองว่า มันดูแบบ ดูเป็นแบบว่า ปาร์ตี้ดิ ผมชอบตรงเนี้ย ตรงเชือกมันเนี่ย ผมชอบเชือกมันมากเลย เชือกสีมัน เด็ดดวงมากเลย เชือกอะเชือกมันแจ่มมาก แจ่มจรัส โอเคครับ เราแกะออกมา เราแยกชิ้นส่วนนี้มาก่อน นี่ ยี่ห้อมัน ด้านหลังไม่มีอะไรเลย โอ้ สกรูมึงจะเยอะไปไหนเนี่ย มีข้างหน้าอีก โอ้ ออกแบบมาไม่นึกถึงคนงัดแงะเลย สกรูเยอะเกินครับ นี่ถ้าผม ซื้อมาแล้วก็เอาสกรูไปขายตัวละบาทนี่ผมรวยตายห่าเลยนะเนี่ย นี่ แกะสกรูมาขายเนี่ย สกรูพวกนี้แพงแพง หาซื้อยากด้วย น่าเอามายึดตู้ลำโพงจังเลย ตู้พวกลำโพง DIY ของพวกเรา ดูดิ แค่สกรูมันก็กี่ตัวแล้วเนี่ย 12 ตัวแล้วครับ นี่ 12 บาทแล้ว นี่ สกรูนี่ 12 ตัว ผมตีไปตัวละ 1 บาท เชือกอีก 2 บาท 12 บาทก็ 14 บาทแล้ว สายชาร์จนี่เส้นละ 3 บาทอีก เนี่ย เส้นละ 3 บาท เกือบ 20 บาทแล้วครับ อุปกรณ์มันเนี่ย แล้วมันมาขายตัวแค่ 50 บาท ไม่ถึง 50 บาทด้วยซ้ำ นี่ งัดมันออกมาแล้วครับ นี่ พลาสติกสีส้ม โอ้โห ลำโพงเล็กไปหน่อยครับ อันนี้เป็นแผ่น เป็นเหล็กปั๊มนะ เป็นเหล็ก เป็นแบบว่าเหล็กตะแกรงปั๊มขึ้นมา แล้วคุณดูการออกแบบของมันดูด้านนี้ มันไม่ใช่ว่ามีเหล็กปั๊มอย่างเดียวนะ มันกันฝุ่นด้วยอ่ะ ดูมันทำขึ้นมา เนี่ย มันมีฟิลเตอร์ เป็นกรองฟิลเตอร์กันฝุ่นเข้าตัวลำโพงด้วย คุณดูความคิดมันออกแบบแล้วมาขายราคาเท่านี้ แม่ง ขายไม่เน้นกำไร ขายแก้บนครับ นี่ตรงนี้ไมโครโฟน มีไมโครโฟนอยู่ด้านหน้า นี่ครับ แต่ลำโพงผมมองว่าเล็กไปนิด ลำโพงมันดอกไม่ถึง 3 นิ้วนะ ดอกมัน ถ้าวัดแค่ขอบ เดี๋ยวปรับหน่วยเป็นนิ้วก่อน ดอกมันน่าจะแค่ 2 นิ้ว เสียอย่าง ถ้ามันเป็นดอก 3 นิ้วแล้วมี passive นี่มันจะโดดเด่นมาก ดอกอยู่หน้าดอกอย่างเดียวแค่ 1.88 ครับ เดี๋ยวเราแกะดูข้างใน ก็คือสเปคเนี้ยน่าจะเป็นดอก 2 นิ้ว น่าจะ 2 นิ้วครับ เขย่าเขย่ามัน อย่าไปงัดมันนะครับ เดี๋ยวเสียของ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย ของยิ่ง premium product อยู่พวกเนี้ย ค่อยๆงัดครับ ถ้างัดเราอย่าไปเอาเหล็กงัดนะครับ เราให้ใช้พวกพลาสติกในการงัดนะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกบัตรโทรศัพท์หรือบัตรแข็งๆ เฮ้ยแต่หนักใช้ได้นะ เฮ้ยมี passive ด้านหลังด้วย เดี๋ยวไม่ธรรมดาเหมือนกัน แบตก้อนใหญ่นะครับ <laughs> แบตมันก้อนใหญ่ด้วย เอ้ยแบตไม่ได้สเปคขี้โม้ด้วยครับ สเปคตอนแรกผมนึกว่ามันจะโกงผม เพราะว่ามันมีสเปคบอกอยู่ที่ตัวนี้เห็นไหม ตัวตูดมันเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะโกหกผมนะ แบต 1,200 มิลลิแอมผมว่าได้ครับ 1,200 มิลลิแอมถ้าก้อนเล็กอะมันจะประมาณ800 มิลลิแอมเอง แต่นี่ก้อนใหญ่ 1,200 ผมว่าสเปคตรงอยู่ ไม่น่าโกงหรอกครับตัวนี้ แล้วก็มันมี passive ด้วยครับ ตรงนี้ยังมี passive ด้วย ตอนแรกผมนึกว่าไม่มี passive นะเนี่ย เกินคาดครับ มี passive ด้วย เดี๋ยวเราแกะ passive ดูด้วย นี่ครับ ด้านหลัง ยังจะมี passive อีก ผมนึกว่าไม่มีอะตอนแรก แสดงว่ามันยังทำเป็นตู้ปิดอยู่ แกะดูให้หมดเลยว่าเป็นยังไง นี่ ถือว่าออกแบบได้ดีมากครับ แต่ว่าเสียงสู้ JBL ไม่ได้นะ คนละชั้นกันครับ JBL นู่นตัวละ 700 800 นู่น ถ้า ของแท้นะ JBL 700-800 ครับ แต่ถ้า JBL ปลอมก็ 400 300 400 500 ของปลอมนะ แต่ถ้าคุณซื้อจะไปซื้อของปลอมครับ ซื้อของแท้ครับ นี่ครับ แกะออกมา มี passive ขนาด เล็กๆ passive ประมาณ 1.8 นิ้วเหมือนกัน ผมว่าน่าจะเป็น passive สเปค 2 นิ้วอะแหละ ถ้าวัดตรงขอบมันส่วนใหญ่เขาจะวัดประมาณขอบครับเนี่ย เขาจะวัดอยู่ประมาณตรงเนี้ยขอบมันก็สเปค passive 2 นิ้ว ส่วนดอกลำโพงก็ 2 นิ้วด้วยเช่นกัน ถ้าวัดที่ขอบมัน ถ้าวัดที่ขอบมันจะวัดครับประมาณนี้เนี่ยเกือบ2 นิ้วครับเขาก็คงตีประมาณ 2 นิ้วหรือ 1.8 นะครับ ประมาณนี้ ดอกลำโพงมันกี่วัตต์กี่โอห์มแกะดูให้หมดเลย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่ 3 วัตต์ 2 โอห์มนะแต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจ เราต้องแกะดู นี่ครับ มันจะส่วนใหญ่มันจะมีสเปคบอก ไม่มีบอกนะครับว่ากี่วัตต์กี่โอห์มขี้เกียจไปหามิเตอร์ด้วย แต่ให้เดานะครับ น่าจะแค่ 2 วัตต์ลำโพงไม่ได้อะไรมากครับลำโพงเกรดธรรมดาตัวเนี้ย ลำโพงเกรดธรรมดาถูกๆ คุณจะให้มันแพงได้ไงหรอ ตัวเนี้ยถ้าจะโมก็พอโมได้นะ ไปซื้อลำโพงของโบ๊ทนะลำโพงตัวเล็กๆอะแต่ว่าลำโพงพวกนั้นน่ะดอกเดียวมันซัดไปดอกละ200เลยนะ ของดีๆอะถ้าคุณอยากจะมา modify มัน เนี่ย อันนี้ก็จะโมได้ระดับหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะโมเพิ่ม เพิ่มเปลี่ยนลำโพงมันใหม่ให้เป็นลำโพง full range เสียงดีๆอะแต่ว่าก็ดอกละ200อ่ะ กล้าโมไหมล่ะนี่ ส่วนแผ่น PCB มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม พลาสติกเอ้ยเป็นแผ่น PCB แต่คุณดู PCB มันไม่ใช่ PCB หน้าเดียวนะครับ หรือว่า layer เดียว มันเป็นเขาเรียกว่า double layer ก็2 layer อ่ะ2 layer ก็คือ2ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นลายทองแดง และอีกฝั่งนึงก็เป็นลายทองแดง คุณดูดิ เนี่ย มันทำมาดีนะ PCB ที่มี2 layer 2ฝั่งอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นอุปกรณ์เป็นแบบของราคาแพงอยู่ เกรดพรีเมียมได้อยู่ แล้วก็ดูดิ มันทำเป็น connector เสียบด้วย เป็น connector เสียบนะครับ มันไม่ได้ใช้เป็นสายบัดกรีเพื่อว่าประหยัด มันทำเป็น connector เสียบเลย แน่นด้วย แต่ว่ามันเป็น connector ดันขนาดเท่ากัน มันอาจจะมีปัญหาตอนที่เราประกอบได้ เพราะว่าบางที ถ้าเราประกอบคืนเราอาจจะประกอบผิดได้ครับ โอเค เราแกะมาอย่างนี้ก็ได้ ให้ดู PCB มัน ก็ตัวนี้ PCB มัน amp แต่ว่ามันเป็น mono ก็ mono อยู่แล้วแหละ เพราะลำโพงมันดอกเดียว ที่มันเป็น mono เพราะว่ามันมี IC ตัวนี้ตัวเดียวครับไอ้
Goodbye.
นู่นไอ้นี่บอก goodbye แล้วลืมปิดมัน นี่ครับ ตัวนี้ซูมให้ดูเลย เป็น IC ตัวเดียวครับ เป็นเบอร์ โอ้โห ตาไม่ดีด้วย ส่องกันครับ ขอส่องเบอร์มันก่อน เบอร์อะไรวะ มองไม่เห็นเลย ตาไม่ค่อยดี มันมองไม่ค่อยเห็นครับ โอ้เล็กเกิน เบอร์อะไรไม่รู้แล้วกัน ช่างมันเถอะ แต่ว่าน่าจะอยู่ประมาณ 3-5 วัตต์นั่นแหละ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น IC ทั่วๆไป ไม่ได้วัตต์เยอะอะไร ส่วนอันนี้ IC อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น IC ของ main เขาเรียก main Micom ก็คือตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธด้วย แล้วก็เป็นทั้ง FM ด้วย แต่ FM ไม่รู้จะรับได้ดีเปล่า เพราะว่ามันไม่มีเสาอากาศเลยเห็นไหม มันไม่มีเสาอากาศ คุณเห็นอะไรนี่ไหมนี่ขนาด IC ตัวนี้มันออกแบบมาอย่างนี้ ด้านล่างมันยังเปิด pattern ไว้เพื่อให้ระบายความร้อนด้วย เห็นไหม ถือว่ามันออกแบบมาดีเลยเนี่ย มันยังพอมีแบบว่าตะกั่วหรืออะไรอะเพื่อว่าจะทำหน้าที่ระบายความร้อนให้ตัว IC ตัวนี้ด้วย เห็นไหมการออกแบบของมันมันไม่ธรรมดาเลยแหละ ถือว่าออกแบบได้ดีเลยครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น IC Regulate ตัวเล็กๆเนี่ย เพื่อแปลงไฟจาก 5 โวลต์ให้เป็น 3 โวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไดโอดป้องกันการกลับขั้วต่างๆ มี LED ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละ การออกแบบของมัน ส่วนถ้าเราจะโมนะครับ ถ้าจะโมก็คงได้แค่เพิ่ม capa ให้มันแค่นั้น ตัวนี้ ถ้าจะเพิ่ม capa ก็คงจะเพิ่มประมาณ จุดไหนวะ จุดไฟเลี้ยงอะจุดแบตเนี่ย บวกกับลบอะเพิ่ม capa ไปสักตัวหนึ่ง เพราะว่าดูบอร์ดมาแล้วมันไม่มี capa เลย ไม่มี capacitor เลย ก็คือเพิ่มไปเพราะว่าเวลาอัดเบสนะมันจะช่วยได้นิดหนึ่ง ไม่ให้ไฟมันตกครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไมค์เล็กๆ ไมค์ มีไมค์ด้วย นี่ส่วนเสาอากาศอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ได้บัดกรีมาให้ ที่จริงเราเอามาโมต่อเสาอากาศใช่ปะ โมต่อเสาอากาศตรงนี้ก็ได้ เพื่อว่าจะได้รับ FM ได้ชัดเจนหน่อย ก็รวมๆแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ส่วน passive มัน เอามือกดๆดูก่อน passive ก็ ทั่วไป เกรดธรรมดาทั่วๆไป passive นิ่มครับ ไม่ได้แข็งอะไรเลย เพราะว่าดอกลำโพงมันเล็ก passive ก็ ธรรมดาครับ โอเคนะ แต่ว่าเท่าที่ผมดูก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เนี่ยถ้าอยากจะโมจริงๆก็ถ้าอยากจะให้ฟังนานๆก็ไปเอาแบตพวกยี่ห้อพวก Panasonic หรือ Samsung LG อะไรที่ความจุสูงๆ เอามาใส่ได้เลยครับ นี่ตัวแบตมันมีสกรีนอยู่นะ 1,200 เห็นไหม มันไม่โกหกด้วย เนี่ย 1,200 มิลลิแอม ถือว่าใช้ได้เลยครับ แล้วก็การ อุดซีลของมัน มันจะทำเป็นตู้ปิด แต่ก็เนี่ยก็มีการแปะสปองแปะฟองน้ำอุดเพื่อจะทำเป็นตู้ปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลย เนี่ยแล้วก็ดอกนี่ก็ยึดแน่นหนามาก เพราะว่าตรงนี้มันกดให้แน่นมาก ก็ถ้าเราจะรื้อออกมาถ้าจะให้ดีจริงเราก็ หยอดกาวแม่งเลย ถ้าแบบไม่อยากจะถอดแล้วหยอดกาวขอบขอบขอบ พวกนี้ไปเลยครับ โอเคครับ เนาะน่าจะมีประมาณนี้แหละ ผมว่าก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะ กับ คุ้มเลยแหละ <laughs> โคตรคุ้มอะ ทำมาได้ราคานี้หายยังไม่เสียดายเลย คุณไปซื้อกาแฟแก้วหนึ่งยังแพงกว่านี้เลย ใช่ไหม เนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วครับ มีอะไรสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ไปหาเอาเองนะใน Lazada ผมทิ้งไว้แล้วแหละไปลองดูในไอ้โพสต์เก่าๆของผม ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ